รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
คัพเค้กกล้วยหอม อร่อย นุ่มนุ่ม คุ้ม 10 บาท เลอแป้งที่ไหนเมื่อไหร่ก็อร่อย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ และขอต้อนรับครับเข้าสู่ Asian Aholic นะครับ วันนี้อยู่กับผมแบงค์สังกาดเช่นเคยนะครับ Asian Aholic มาแล้วนะฮะ วันนี้วันเสาร์ก็จะมาอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในวงการ Asian นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่คุณชื่นชอบซุปเปอร์สตาร์ที่คุณชื่นชอบไอดอลที่คุณชื่นชอบเนี่ยจัดเต็มให้เลยวันนี้ใน ASIAN Aholic ครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะแนะนำช่องทางนิดนึงละกันสามารถติดต่อกับเรานะฮะชาว Asian Aholic ได้เลยนะฮะทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะฮะมีหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะ Twitter Instagram รวมไปถึง LOCATube ด้วยนะฮะก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคุณผู้ชมในส่วนของ LOCATube นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดเนี่ยต้องขอขอบคุณก่อนละกันสำหรับผู้สนับสนุนสุดใจดีของเรานะฮะขนมปังเลอแป้งสนุกหลากหลายอร่อยหลากรสครับผมนะฮะต้องขอขอบคุณไว้ณตรงนี้ด้วยอ่ะไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเราเริ่มอัปเดตข่าวแรกเลยละกันนะฮะกับข่าวของสาววง สาวเจสสิก้าอดีตวง Girl Generation งานที่ล่าสุดเนี่ยเธอได้โพสต์ในเวยป๋อนะฮะเว็บโซเชียลเนี่ยยอดนิยมของคนจีนนะฮะ เกี่ยวกับประมาณว่าถ้าคนที่ซื่อสัตย์ก็จะไปได้ดี เดี๋ยวเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์อะไรประมาณนี้ไงซึ่ง นอกต่อจากนั้นเนี่ยก็ได้มีซันนี่มาโพสต์รูปภาพแล้วก็ข้อความใน IG ต่อ ซึ่งเหล่าแฟนคลับเนี่ยก็เหมือนว่าสันนิษฐานกันไปว่าเฮ้ยนี่ซันนี่เนี่ยกำลังจะตอบอะไรบางอย่างแก่เจสสิก้าหรือเปล่านะฮะเรื่องราวแท้จริงเนี่ยจะเป็นยังไงผมว่าไปฟังกันเลยครับ
처음이었죠. 이런 기분 다 뺏겨버렸죠. 온통 맘을.
หลังจากที่วันก่อนสาวเจสสิก้าจองได้โพสต์ข้อความลงในหวยป่อว่า ความซื่อสัตย์จะพาคุณไปได้ไกลกว่าความโกหก ความจริงก็จะปรากฏออกมาในท้ายที่สุด ล่าสุดก็เป็นประเด็นอีกครั้งหลังสาวซันนี่หนึ่งในสมาชิก Girls' Generation ได้ลุกขึ้นมาอัพ IG เป็นภาพที่ถ่ายร่วมกับโซวอน เมื่อครั้งที่ไปให้กำลังใจเธอในการรับหน้าที่เป็นดีเจครั้งแรก พร้อมข้อความว่าที่จริงมันก็เป็นเรื่องที่นานมาแล้ว แต่อยู่ดีๆ ฉันก็คิดถึงช่วงเวลานั้นขึ้นมา วันแรกที่มาอัดรายการ Sunny FM Date พวกเราสนุกมากเลยเนาะ ว่างๆ เรามาทำแบบนี้กันอีกเถอะ แล้วเจอกันนะ หลังจากนั้นเธอก็ได้โพสต์อีกข้อความว่า ฉันจะโพสต์รูปเซลฟี่ที่ฉันดูดีด้วยเหมือนกัน ฉันคิดถึงคุณมาก ฉันคิดอยู่นานเลยว่าจะพูดอะไรดี เราอย่าคุยกันเรื่องแย่ๆ และเรื่องน่าปวดหัวเลยนะ กลับมาเป็นเราดีกว่าที่เข้าใจกันและกันด้วยหัวใจ เป็นห่วงกันและกันเสมอ และผ่านมันไป ให้มันเหมือนตอนที่เคยเป็นมา ฉันไม่ได้เปลี่ยนไป ฉันยังคงเป็นคนเดิม ยังรักโซวอนทุกคน พวกคุณคือคนที่ฉันอยากขอบคุณมากที่สุดในชีวิต และฉันจะพยายามทำตัวสดใส ถึงแม้ว่าฉันจะมีช่วงเวลาที่แย่ๆในบางครั้ง ฉันจะมีความสุขทุกครั้งที่เห็นพวกคุณและเพื่อนๆร่วมวง ฉันรักทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข #GirlsGeneration plus someone equal one #VR1 ซึ่งจากข้อความดังกล่าวของซันนี่ก็จุดประเด็นขึ้นมาทันทีว่า เธอจงใจตอบกลับเจสสิก้าใช่หรือไม่ แต่ไม่ว่าจะใช่หรือไม่นั้น เชื่อว่าแฟนๆที่ติดตามสาวๆทั้ง9มาตลอด คงไม่มีใครอยากเห็นสถานการณ์อย่างนี้แน่นอนค่ะ
นั่นไงคุณผู้ชมก็อย่างที่เห็นนะฮะผมเชื่อว่าเหล่าแฟนคลับหลายคนเนี่ยคงไม่อยากให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นการตอบโต้กันจริงๆหรอกนะฮะไม่อยากให้สองคนเนี่ยต้องมาตอบโต้กันอะไรแบบนี้นะครับอ่ะต่อเนื่องกันมาอีกหนึ่งข่าวครับยังอยู่กันที่ โซเชียลยอดนิยมของคนจีนนะฮะกับเวยป๋อแต่คราวนี้เนี่ยเป็นในส่วนของปาร์คชินเฮนะฮะนักแสดงเกาหลีเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นคนแรกเลยนะฮะที่มียอด ของเวยป๋อเนี่ยเยอะมากเลยคุณผู้ชมนะฮะถึง7ล้านคนเลยเรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวชมกันเลยครับ
Hello, my dear. Check it.
My dear 아침에 눈을 뜨면
เมื่อวันที่ 3 ธันวาคม SALT Entertainment ต้นสังกัดของนักแสดงสาวพัคชินเฮ ระบุว่ายอดผู้ติดตามหวยปอของพัคชินเฮในขณะนี้ทะลุ 7,600,000 คนแล้ว โดยพัคชินเฮเป็นนักแสดงสาวชาวเกาหลีคนแรกที่มียอดผู้ติดตามในหวยปอทะลุ 7 ล้านคน ในขณะเดียวกันละครเรื่องพินอคคิโอทางช่อง SBS ที่พัคชินเฮกำลังรับบทเป็นชเวอินฮาคู่กับหนุ่มอีจงซอกนั้น ก็กำลังสร้างความนิยมในประเทศจีนอยู่เช่นเดียวกันโดยต้นสังกัดระบุว่าพินอคคิโอได้ทำยอดวิวสะสมในเว็บไซต์โยคูของจีน ทะลุ 170 ล้านวิวเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ละครออกอากาศได้เพียง 6 ตอนเท่านั้น โดยในเว็บไซต์โยคูของจีน จะอัปโหลดละครพร้อมซับไตเติลทุกวันพฤหัสบดีและศุกร์หลังจากพินอคคิโอออกอากาศ แววมาว่าแฟนคลับชาวจีนต่างก็หาชมการออกอากาศของละครในเกาหลีตั้งแต่ก่อนที่จะมีการอัปโหลดละครพร้อมซับไตเติลออกมา และยังแสดงการตอบรับอย่างร้อนแรงทุกครั้งที่ละครอัปโหลดลงเว็บไซต์โยคูทุกสัปดาห์อีกด้วย เรียกได้ว่าผลงานของสาวคนนี้ร้อนแรงจนสามารถทำลายสถิติเลยก็ว่าได้ค่ะ
นั่นไงฮะการันตีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าปาร์คชินเฮเนี่ยฮิตทั้งในจีนทั้งในเกาหลีนะฮะ7 ล้าน คนเลยทีเดียวนะที่ติดตามเธออยู่รวมถึงพินอคคิโอนะฮะการแสดงของเธอเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าในเว็บไซต์เว็บหนึ่งของจีนเนี่ยนะฮะมียอดคนจีนเนี่ยเข้าไปดูถึง100 ล้านกว่าวิวเลยทีเดียวต้องบอกว่าฮิตมากจริงๆนะครับสำหรับสาวปาร์คชินเฮนะฮะต่อเนื่องมานะฮะมาดูกันที่ทางด้าน Cube Entertainment มั่งนะฮะที่เขาบอกว่าต้นปีหน้า 2015 เนี่ย เตรียมปล่อยเขาบอกว่าวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ไงหลังจาก 4 Minute ที่ตอนนั้นปล่อยมา 4-5 ปีแล้ว วงนี้เนี่ยนะฮะชื่อวงว่า CLC ซึ่งบอกว่ามีสาวไทยอายุ 19 ด้วยนามว่าน้องสอนไปร่วมกับวงด้วยนะฮะเธอจะน่ารักแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปดูเลยครับ
Cube Entertainment ค่ายเพลง K-pop ชื่อดัง ได้เปิดเผยว่าทางค่ายกำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ ด้วยการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปนานาชาติวงแรก ภายใต้ชื่อวงว่า CLC หรือที่รู้จักกันในนาม Cube Girls โดยมีกำหนดจะเปิดตัวราวต้นปี 2015 ซึ่งถือว่า CLC จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ Cube Entertainment ปลุกปั้นเข้าสู่วงการ K-pop ที่ทิ้งช่วงห่างจากเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่าง 4 Minutes นานถึง 5 ปีเลยทีเดียว แม้ทางต้นสังกัดจะยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับคอนเซปต์ของ CLC ออกมา แต่มีข้อมูลเปิดเผยว่าสมาชิกของ CLC ล้วนผ่านการฝึกฝนและประเมินผลอย่างเข้มข้นมามากกว่า 2-4 ปี และสมาชิกแต่ละคนยังมีเสน่ห์เฉพาะตัว และมีความสามารถรอบด้าน ทั้งการร้อง การเต้น เล่นดนตรี เขียนและแต่งเพลงอีกด้วย ซึ่งหนึ่งสาวที่ได้รับการยืนยันว่าจะเป็นสมาชิกของ CLC และก็คือ สอนชนสอนสัจกุล สาวน้อยชาวไทยวัย 19 ปี ซึ่งเธอได้ปรากฏตัวผ่านทางรายการโทรทัศน์ Ventures Meet Chonsu ทางช่อง SBS เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยในรายการดังกล่าวเปิดเผยให้เห็นชีวิตประจำวันของสอน ซึ่งเธอได้ฝึกฝนการร้องและการเต้น รวมทั้งสาวน้อยชาวไทย ยังสร้างความประทับใจด้วยทักษะการเล่นกีตาร์ พลังเสียง การเต้น และความสามารถด้านการใช้ภาษาเกาหลีของเธออีกด้วย
줬 던 아픔을 되돌려받으면
นอกจากนั้น Cube Entertainment ยังเปิดเผยเพิ่มเติมด้วยว่า แม้ CLC จะยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการ แต่พวกเธอก็ได้โชว์การแสดงริมถนน รวมทั้งเป็นนางแบบให้กับแบรนด์สินค้าต่างๆ โดยมอบรายได้บริจาคเข้าสู่องค์กรการกุศลอีกด้วย แฟนๆ ชาวไทยก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจสาวน้อยชาวไทยของเราคนนี้ด้วยนะคะ
이고 싶어 유치하고 뻔한 그 사랑.
ก็เดี๋ยวต้นปีนี้คุณผู้ชมเจอกันสำหรับ CLC นะฮะ แล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจด้วยคนไทยส่งใจเชียร์น้องสอนนะฮะ จากประเทศไทยของเราเองอายุเพียง 19 ปี แต่สวยและดูดีจริง ๆ นะครับอ่ะแต่ในช่วงหน้านะข่าวสารเนี่ยยังเยอะแยะมากมายจัดเต็มจริง ๆ ต้องบอกเลยห้ามพลาดครับกับ Asian Aholic ครับ